ตัวอื่นมันหลับกันหมดแล้ว เห็นยัง ตอนนี้มีดีดอยู่ตัวเดียวก็คืออาราบิก้า โน่นสองตัวโน้นเขาหลับกันแล้ว คาปูชิโน่กับเอสเพรสโซ่หลับกันหมดแล้วน้องเห็นยัง
หลับแล้ว
มีดีดอยู่ตัวเดียวก็คืออาราบิก้า และตอนนี้ก็คือ
กับลาเต้ ลาเต้
ไปกวนเพื่อนก็คือลาเต้เห็นยัง อ่า เปิดคาเฟ่แมวค่ะ
คนสิบสี่คน
มิมี่ มิมี่เข้ามาอีกแล้ว อ่า
นี่ไม่เข้าเอง
มิมี่เขาเข้าเองได้ เปิดคาเฟ่แมวค่ะทุกคน อัปเดตนะคะ หลังจากที่ อ่า หยุดไลฟ์ไปประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ เพราะติดภารกิจเรื่องงานนะคะ วันนี้กลับบ้านพ่อกับแม่ค่ะ มาบ้านสวน มาบ้านสวน แล้วก็ น้องมันหมีสวัสดีค่ะทุกคนก่อน สวัสดีค่ะ น้องมันหมีก็ อ่า บอกว่าแม่อีทไลฟ์สดแมวให้น้องหน่อย
ลาเต้มาแนะนำ
นี่ค่ะ โอ๊ย เธอจะกัดฉันทำไมฮะ เดี๋ยวก็ทำแมวย่างกิโลละยี่สิบเลย
ดีหมดเลย
นี่ค่ะ อัปเดตชีวิตน้องแมวนะคะ อัปเดตชีวิตน้องแมว
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ใช่ อัปเดตชีวิตน้องแมวนะคะทุกคน นี่ค่ะ กดไลค์ให้น้องแมวด้วยนะคะ นี่ค่ะก็ มีถามเข้ามานะคะ ในหลายๆที่ว่าน้องแมวเป็นอย่างไรบ้างแล้ว นี่ค่ะ น้องแมวอายุประมาณบวกลบแล้วประมาณสองเดือนนะคะ ทุกคนก็กำลังดีดกำลังซนเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าเขายังกินนมแม่เขาอยู่นะ เอาน้องน้องหลบหน่อยแม่จะไปถ่ายตอนเขากินนม ตอนเขากินนมแม่
มันหมานั่นไหมอ่ะ
นี่ค่ะ ยังดูดนมแม่อยู่เลย
หมาที่แม่มันหลับแล้วกลนน้ำมันลูกๆมันกิน
ใช่ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ นี่ค่ะ อายุสองเดือนแล้วนะ แต่ว่ายังกินนมแม่เขาอยู่เลยค่ะ แม่เขาชื่อมิมี่นะคะ นี่ค่ะ มิมี่ค่ะ แม่มิมี่แม่ลูกดกนะ เขาเก่งมากเลยนะ ทุกคนเขาเลี้ยงลูกจนรอดนะคะ เขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เพราะเรายังไม่รู้เลยค่ะว่าพ่อเขาเป็นใครนะคะ
แต่เราเคยเห็นแล้ว
ใช่เหรอ ตัวนั้นเหรอ
ไงตัวนั้น มันเหมือนลาเต้เลย
ตัวนั้นก็คือแมวข้างบ้านที่อยู่ข้างบ้านยายสาวไหมอะ ใช่ไหม
มังนะ
มิมี่ไม่รู้ไปท้องกับใครนะคะทุกคนเราก็หาพ่อมันไม่เจอนะ แต่มิมี่เขาเขาเลี้ยงลูกเขาเก่งนะเขาก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ที่เลี้ยงลูกมาจนรอดอ่ะเราคิดว่าไม่รอดซะแล้ว
อื ม
นี่ค่ะเปิดคาเฟ่แมวค่ะ ก็สำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา
ไอ
น้องระวังนะ เพราะว่ามันกำลังหมั่นเคี้ยวเลย ระวังเจ็บ ก็สำหรับทุกคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะ เดี๋ยวขอแนะนำชื่อของน้องแมวให้ทุกคนรู้จักก่อนนะคะอ่ะน้องมันมีตัวแรกชื่ออะไรคะ
อาราบิก้า
ตัวแรกนะคะอาราบิก้าค่ะ ตัวที่สอง
เอส
ตัวนี้นะคะชื่อเอสเพรสโซ่นะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะ ตัวที่สามโน่นคาปูชิโน่นะคะเอสเพรสโซ่กับคาปูชิโน่นะ ทุกคนเวลาเขานอนเขาจะต้องอยู่ด้วยกัน เขาต้องนอนด้วยกัน
เขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
เขาเป็นพี่น้องเขาไม่ได้เป็นเพื่อนเขาแม่เดียวกันเขาเกิดด้วยกันอ่ะตัวนี้สองตัวนี้นะคะเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดนะคะเขาจะไม่พรากจากกันนะคะ เวลาเขาไปไหนนะเขาก็จะเล่นแล้วก็จะนอนด้วยกัน ตัวนี้เอสเพรสโซ่แนะนำเอ้ยอ่าอาราบิก้าแนะนำไปแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะลาเต้นะคะ ที่ดูดนมแม่อยู่นะตอนนี้นะคะ ลาเต้นี่เขาจะเป็นตัวผู้นะทุกคนแล้วก็จะซนมากซนมากๆเลยค่ะ
อ้วนด้วย
แล้วก็อ้วนด้วยนะคะ เขาจะซนและดีดเหมือนใครรู้ไหมคะ ดีดเหมือนยายคนนี้ค่ะ <laughs> ยายมัดหมี่นะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะ ชีวิตปิดเทอมแม่อีทนะทุกคน จากตอนแรกที่เราอยู่กันสองคนน้องมัดหมี่ใช่ไหม เพราะว่าคนอื่นเขาไปทำงานเขาเข้าสวนกัน ตอนนี้อีทอยู่บ้านสวนนะ อยู่บ้านพ่อกับแม่ที่สวนนะคะ พอวันไหนกลับมาใช่ไหม ก็น้องมัดหมี่ก็จะให้ไลฟ์สดเรื่องแมวเขาให้ดูนะคะ เสร็จแล้วไม่พอ เสร็จแล้วไม่พอ ปิดเทอมนี้ค่ะ ภารกิจค่ะ ภารกิจเลี้ยงแมว เต้ แต่นี่ชื่อลาเต้นะคะ เต้จะไปไหน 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 กำลังดีดเลยค่ะทุกคน ตอนนี้คือแบบว่าซนมาก เอสหมดแรงแล้วน้อง เอส ตัวนี้นะคะ สองตัวนี้เขาจะไม่สนใจใครเลยนะ ถ้าเป็นพี่น้องคือเขาจะเป็นพี่น้อง อะไรนะคะ สวัสดีค่ะ ร้านแมว อะไรนะคะ สวัสดีค่ะ แมวบ้านเรากินนมสองปี โอ้โห สองปีเลยเหรอคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ว้าว เพิ่งรู้นะว่าแมวกินนมแบบยาวนานมากเลย ขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ เอสเพรสโซ่แบบนอนไม่สนใจใคร คาปูตื่นแล้ว สวัสดีค่ะ แมวสามสีตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะคะ น้องมีชื่อว่าคาปูชิโน่ค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะทุกคน นี่ค่ะ คาปูชิโน่ค่ะ อาราบิก้าสลบแล้วค่ะทุกคน อาราบิก้าสลบแล้ว ตัวนี้ชื่ออาราบิก้านะคะ อาราบิก้าจะเป็นตัวที่ว่าอิทบอกว่าสีตาเขาสวยนะคะทุกคน เขาก็นอนอย่างมีความสุขนะ เพราะเราก็เอาอาหารมาตั้งให้นะคะ เอาน้ำมาตั้งให้ และที่สำคัญนี่ค่ะ เห็นขนปลิวกระจายไหมคะ เปิดพัดลมให้นอนเรียบร้อยค่ะ แฮปปี้มีความสุขมาก ตัวนี้จะชื่ออาราบิก้านะคะ เดี๋ยวทุกคนที่เป็นสมาชิกใหม่จะงงว่าทำไมตั้งว่าคาเฟ่แมวนะคะ เพราะว่าแมวอีทอะค่ะ มีชื่อเป็น อ่า ชนิดของกาแฟ แล้วก็เป็นชนิดของเครื่องดื่มนะคะ เดี๋ยวแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคนใหม่คนเก่าอย่าเพิ่งเบื่อนะ สำหรับคนใหม่นะคะ คาเฟ่แมวของอีทก็คือตัวนี้จะชื่อว่าอาราบิก้านะคะ เขาจะเป็นพันธุ์กาแฟ นะคะ ตัวที่สองตัวนี้สามสีอะไรนะลูก
แม่มันนู่นเหรอ
อ่า น้องระวัง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อคาปูชิโน่ค่ะ จะชื่อเล่นว่าชื่อโน่ น้องเป็นตัวเมียนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ อ่า อาราบิก้า อาราบิก้าเขาจะเป็นเพศผู้นะคะ ทุกคน ชื่อเล่นว่าชื่อก้า ส่วนตัวนี้นะคะที่หลับปุ๋ยไม่รู้เรื่องอยู่นะคะ เพราะก่อนหน้านี้คือซนแล้วก็หากันแบบเยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้น้องเขามีชื่อว่าเอสเพรสโซ่นะคะ มีชื่อเล่นว่าเอสนะคะ และตัวที่กำลังก่อเรื่องน้องมันแอบออกไปแล้ว ไปจับมันแล้ว เร็ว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 ไปจับมัน
มันจะจะออกนะ
โอ้ยลาเต้เต้ลายมากเลยน้องเลื่อนออกไปก่อนน้อง
ไปแต่
น้องเต้ไปไหน อันนั้นคือถนนนะทุกคนคือปล่อยไปแล้วรับรองว่าเละค่ะ เราจะกั้นยังไง วันนี้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าไม่อยู่นะคะ จะอยู่แต่แม่อีทกับน้องมันหมีนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องเลี้ยงแมว แต่แป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยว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  แต่ต้องปิดรูก่อนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว อ่ะ โอเค ไม่ปิดรูละอ่ะ
ต่อ
ต่อค่ะ นี่
อุ้ย
เบื่อกันหรือยังอะไรลูก อ๋อ เต้ เต้จะซนไปแล้วนะ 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 ไหนอะไม่เห็นมา น้องมันมี โอเค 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 อ่า ค่ะ มายัง
มาแล้ว
โอเค อ่ะน้องมันมี มาแนะนำน้องแมวหน่อยเร็ว
โอเค
โอเค
ตัวนั้นใช่ไหม
อ่ะตัวนี้ชื่ออะไรคะ
น้องลาเต้
อ่ะน้องมันมีบอกทุกคนสิว่าจากตอนแรกที่น้องมัดหมี่จำชื่อ
น้องลาเต้
แมวไม่ได้น่ะ น้องมัดหมี่ทำยังไง
ร้องเพลง
ร้องเพลงยังไงคะ
ร้องเพลง
คิตตี้คิตตี้คาปูชิโน่
คิดซี่คิดซี่คาปูชิโน่
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่
อาราบิก้า
อาราบิก้า
แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นชื่อสั้น
แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นชื่อสั้น
อืม
จำได้อยู่
เราก็จำได้
น้องก็จำได้อยู่แล้วก็คือ
ลาเต้
ลาเต
โอเค
้
วันนี้ก็น่าจะไลฟ์ยาวไม่ได้ด้วยเหตุผลว่าเขาหลับกันหมดแล้วค่ะมันถึงเวลานอนแล้ว เพราะว่าเราก็เอาน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็เอาอาหารมาตั้งให้บวกกับตอนนี้เราเปิดพัดลมให้นะทุกคน อากาศมันก็จะเย็นๆนะคะ นี่ค่ะ สลบสลายกันเป็นแถวแล้ว ก็ เอสหลับไม่รู้เรื่องก่อนใครเลยค่ะ ก้าก็ตามไป คาปู คาปูส่งหน้าแมวออกมาหน่อย คาปู คาปูไม่สนอะไรแล้วหรอ เต้ เต้ยังดีดอยู่ค่ะ เต้ และเต้
เต้
เต้ ลาเต้ ลาเต้ยังดีดอยู่นะคะ ตัวอื่นเขาสลบกันหมดแล้วค่ะ เขาเขาชอบแกล้งมัดหมี่อ่ะ เขารู้ว่ามัดหมี่นอนอยู่นะ แล้วเขาก็จะเอาเล็บอะค่ะ เขี่ยไปตามรูตามช่องเห็นไหมคะ แล้วจะแกล้งมัดหมี่เมื่อกี้มัดหมี่โดนข่วนไปสองรอบแล้ว น้องเห็นยังว่าเต้แกล้งน้อง ไม่น้องดูในในช่องอ่ะ น้องดูในช่อง เห็นปะ ไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมคาปูชิโน่จะต้องไปนอนใกล้ๆเอสตลอดเลย
ไหน
น้องดูในช่องสิ เห็นไหม
เอาเห็น
อ่า เขาชอบที่จะแบบจะอยู่กับเอสตลอดเลย คาปู คาปูสวัสดีทุกคนหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่ะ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 ต้องยังไงก็ต้องให้ได้แตะกับเอสนิดนึงอ่ะ อืม สองตัวนี้เขาจะเป็นตัวเมียนะคะ ก็คือคาปูชิโน่แล้วก็เอสเปรสโซ่นะคะ จะเป็นตัวเมีย ไอตัวที่ดีดอยู่เนี่ยนะคะ น่าจะเป็นพี่เพื่อนอะ คนพี่เพื่อนเขาเรียกว่าคนโตอะค่ะ ถ้าเป็นคนใต้ผีเผือนผีเผือน
เนี่ยมันขึ้นแล้วอ่ะ
อืม เขาก็น่าจะเป็นแบบคนโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน โอเค ก็ แมวหลับแล้วนะคะ ก็น่าจะไม่มีอะไรได้ดูแล้ว เหตุผลเพราะว่าเขาหลับไปแล้ว เดี๋ยวถ้าเขาตื่นมาเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ก็คือตอนที่พาลงไปที่สนามข้างล่างนะคะ คาปู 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 สวัสดีทุกคนหน่อย สวัสดีค่ะ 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 หนูชื่อคาปูชิโน่ นี่ค่ะ จ๋ามาน่ารักจังเลยอ่ะ จ๋า มามา
ตาแต่ละตัวไม่เหมือนกันเนาะ
ทำไมอ่ะ จะก็ อ๋อ โดนขังไว้ใช่ไหม โดนจับใช่ไหม
น่ารัก
กระดุกกระดิกไม่ได้ใช่ไหม
ใช
สวัสดีค่ะทุก่คนเลย ตอนเรียกมีมี่อุ๊ย อะไรของเธอ ลาเต้ โอเค งั้นก็จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ น้องหมีขอบคุณทุกคนหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค น้องบ๊ายบายก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวให้แมวตื่นก่อน วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ